เริ่มต้นเกมมาแจ้งตำแหน่งแจ้งอะไรทุกอย่างพลาดเป็นพลาดไม่เป็นไร สู้ๆทุกอย่างโอเคเช็ค perk ครบหมดแล้วนะ
โอเคครับ
ครบหมด perk นั่ง perk
ยาว
โอเค
โหลด cooldown เล่นเหมือนเดิมโอเค
สู้ๆเล่นพลาดไม่เป็นไรเอาใหม่
กูแบกเองมา
เออโอเคไปเว้ย
เฮ้ยมาแล้ว
มากูแบกเอง
เอาเว้ย
แล้วแบกมาแล้วอะ
เต็มที่เพื่อน
กด
เฮ้ย
กดหน้าจอหลักนะเว้ย
กูกดอยู่กูกดอยู่
เฮ้ย เฮ้ย ใจเต้นแรงอ่ะ
เฮ้ยกูเกิดบ้านสามตรงสะพาน
กูเกิดบ้านเดียว
เกิดตรงกลาง
เกิดบ้านเดียวไปเปิดบ้านสามด้วยนะบ้านเดี่ยวบ้านไอบ้านแอลด้วยอย่าลืม
โอเคครับกูกูเปิดกูเปิดบ้านสามเองไอไอคนตรงกลางไปเปิดบ้านไอเอลไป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 
โอเคโอเค กูเกิดบ้านเดียวกูเปิดบ้านเดียว
กูเจอกล่องทอง
กูเปิดบ้านเดียว เปิดบ้านบ้านบ้านโอ่งอยู่นะบ้านโอ่งเปิดอยู่
ผมเกิดบ้านโอ่งผมเกิดบ้านโอ่ง
เปิดบ้านไอแล้วเปิดบ้านไอไปแล้ว
โอเคโอเคเปิดหมดแล้วเปิดหมดแล้วตรงโซนนี้เปิดกล่องแดงนะกู
บ้านโอ่งมียาด้วย
รู้เรื่อง
ผีไม่ได้ขึ้นบ้านสามนะ
เบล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 อยู่ผม
โอเค เล่นให้ได้เว้ยถ้าเราเจอเบลเล่นให้ได้ทุกคน สู้ๆ
มากองท้องอยู่
ตามผมนะตามผมนะเฮ้ย
รู้เรื่องครับ
เบลไปไหน
ปล่อยแล้วปล่อยแล้วปล่อยแล้ว
มาให้หน่อยล่าสุดอ่ะ
ตรงกลางตรงกลางมันไปที่
โอเค
เฮ้ยอยู่กู
อื่นแล้วตอนนี้
รู้เรื่องรู้เรื่องอ่าสวยเข้าแก๊ปเราสวย
ไม่มีมีดู stamina
รู้เรื่อง
บอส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 
สวย
น่า
หาเลย
อยู่บ้านสาม
จะง่ายวะ
ฟิตฟิตหาของทองฟาร์มเลย
อยู่บ้านสาม
ได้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 
มีมี บ้านบ้านสาม
เปิดกล่องทองอยู่ตรงกลางมีสองอันเลยอะ ได้ทุ่มมานะ
บ้านสามพังอ่ะย่อไปก่อนหนึ่งทีก็มาดิฮูกู
รู้เรื่อง
อืมใจเย็นใจเย็นใจเย็นอย่าย่อ
stamina กูเอามาตรงกลางนะ ใจเย็นนะโชค
เอออ่ะอ่ะ
โดนดราม่าเดี๋ยว
โอเค
อ่ะ
โดนดราม่าใจเย็น
อ่ะอ่ะอ่ะเตอเตอเตอ
ฟาร์มเลยฟาร์มเลยน้อง
ตามใครตามใครเข้าบ้านไหนอ่ะอ่ะเตอเตอเตออ่ะยังก่อนนะยังก่อนอ่ะเตออ่ะเตอ
ประตูบ้านไอใช้ไว้หนึ่งบานนะ
<laughs> ไอ้สัส
อยู่กู
ชิวชิว
อ่ะ
ผมเอาเครื่อง
ชิว
เอ้ยเอ้ยยังก่อนเอ้ยอ่ะยังอ่ะเตอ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 
สะพานสั้นลงนะ
เจเบลทำไม่ได้เพื่อน
อ่ะอ่ะอ่ะกับบอลไปก่อน
สวยกูพันสายสิญจน์อยู่นะ
เดี๋ยวละไอ้เหี้ยวิ่งเลยลงมาไอ้สัตว์
ไปไปไปสะพานต้นไม้ไปต้นไม้มาไล่เครื่องไล่เครื่อง
เดี๋ยวผมเจอผมเจอผม
โอเคเดี๋ยวพี่เปิดกล่องทองตรงนี้ใกล้ๆต้นไม้
ถ้าเป็นอย่างนี้เขาเข้าแก๊ปเรานะเว้ยถ้าแบบเขาพยายามไล่เครื่องอ่ะ ใจเย็นๆครับสู้ๆกูเปิดกล่องทองอยู่นะเอ้ยกูเปิดกล่องมีกล่องทองตรงกลางด้วยนะ
อยู่ผมอยู่ผม
รู้เรื่องรู้
ได้ตะปูได้ตะปู เครื่อง เครื่องต้นไม้กูสวดได้
โอเค กูเปิดกล่องทองให้อยู่ไม่มีคนเปิดกูเปิดแทน
กูสวดกูสวดอยู่กูสวดอยู่
อยู่ผมนะผมอยู่กลางแล้ว เขายังไม่มา
พี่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 มีกล้องอีกห้าวิ
เล่น safe เลยนะ
โอ้ยโดนทีนึงโดนทีนึง
เล่น safe ไปเลยนะ
ผมดึงลงข้างล่างให้ เหมือนเจ้าผมยาวๆปั่นเลยปั่นเลย
กูไปปั่นแทนโชคมึงรอ support เลยนะน่ะกูปั่นแทนเลย
ได้ได้ได้ ทูบอยู่ตรงกลางอยู่ไหน
ลูกเด็ก
เวฟ ลูกเด็กลงไปแล้วเหรอ
ฟิตปั่นอยู่ใช่ไหมฟิตขึ้นเครื่องอยู่ใช่ไหมฟิต
ไม่ไม่ผมหาของอยู่
อยู่นี่อยู่นี่มานี่ละมาบ้านไอละ
โอเคโอเคโอเค
ก็มาบ่อดิครับเนาะโอ้โหคู
เขาเล่นเหมือนจะเขาไม่ค่อยโหดนะเนี่ย
กูปั่นอยู่นะกูปั่นอยู่กูปั่นอยู่
อยู่กูอยู่กูอยู่กูกู กูเล่นโอ่งกูเล่นโอ่ง
พี่ดึงได้ยาวๆเลย
กูอยู่ต้นไทรนะกูอยู่ต้นไทรนะมาแล้วบอกด้วย
กลับ เฮ้ยโดนโดนสายสิญจน์โดนสายสิญจน์
ฟิตสวดเลยน้อง
อยู่กูอยู่กู มีตะปูมีทุกอย่างมีให้เล่นก็อะแตะอะแตะอะแตะอะได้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 
เดี๋ยวผมหาตะปูขอกี่เครื่องอ่ะเดี๋ยวไปช่วยสวด
ไอโชคดูเพลินเว้ยเฮียแบกนี่ตัวแบกเรานะตัวแบกเรานะ
ก็ก็มาก็มาดิเฮ้ย
ผมแบกแล้ว
อะได้ได้ได้
เฮ้ยกูกดติดสามรัวๆเลยเว้ย
อะได้ก็เอาบอดไปก่อนนะน้อง
กดติดสามรัวๆเลย
ก็บอดดิน่ะน้องๆ
โอเค
อยู่กู อ่ะเข้าโอ่งไปหนึ่งทีก่อนน้องๆ
เฮ้ยกูสวด
อ่ะ
จบแล้วอ่ะ
สวด
อ่ะอ่ะหาย
เฮียเจอผมเจอผมอ่ะเจอผม
สวดรัวๆเลย โอเค
เคเค จุกโอ่งได้นะพี่พี่รอเหมือนเดิม
อุ้ยเฮียกูกดสวดติดสามรัวๆเลยกูติดแล้วนะเพื่อน
บอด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  บอดบ้านโอ่งบอดบ้านโอ่ง
กูติดเครื่องนี้แล้วนะเครื่องนี้เล่นยากนะเว้ยกูติดก่อนเลย
ก็มาดิฮูฮู
ติดแล้วเครื่องนี้
เห็นกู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 
อยู่เรื่องเรื่องไอโชคไปหนึ่ง
ไปไปเครื่องสะพานสั้นไปสะพานสั้นไปสะพานสั้น
โอเคโอเคมันเขาจะโซนนะเขาเหมือนเขาจะโซนนะอย่างนี้เข้าแก๊ปเรานะ
เอ้ยกดกอเฉยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยังก่อนยังก่อนอันนี้
เฮ้ย
เฮ้ย
อันนี้
ไปเครื่อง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 ฟิตฟิต
มันไล่ยามไล่ยามเครื่อง
บ้านสามบ้านสาม
ฟิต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 
ไปเครื่องแล้ว
บ้านสาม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 เข้าไป
โอ
โอเคพี่
บ้านสาม
เคโอเคเขาโซนเครื่องแล้วนะเขาจะพยายามโซนเครื่องแล้วนะ
ปั่นข้างล่างได้ ขอโดนไป
ไล่เครื่องไล่เครื่อง
ถ้าเล่นอย่างเงี้ย
สองที
เอ้ยเอ้ยเอ้ยเว็บเว็บเว็บปั่นเดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่บอกเดี๋ยวพี่บอกให้เดี๋ยวพี่บอกเอง
มาแล้วมาแล้วมากลางนะมากลาง
ผมอยู่ตรงกลางอยู่ตรงกลาง
เดี๋ยวแจ้งตำแหน่งให้
อ่ะ อุ้ยไม่เอาก็บอดไปก่อนนะน้อง
เดี๋ยวกูเอายามาไว้ตรงกลางนะโอเค เฮ้ยไปไปแบนสั้นเวฟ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 ออกเวฟออก
ไปเครื่องเว็บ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 
สวยน้อง
งั้นกูกูสวดบ้านสามนะ
โอเค
บ้านสามใกล้เสร็จแล้วพี่
โอเครู้เรื่อง
โอเค
นิดเดียว
แปดสิบแล้วแปดสิบแล้ว
เล่นไปน้องเล่นไป
โอ้ย
ปล่อยปล่อยปล่อยเก้าเก้าเก้า
เปไปไปประตูไปเลยนะไปประตูไปเลยนะไม่ต้องเกาะไม่ต้องงกนะ
เก้าเก้าบ้านสามเก้าเก้าบ้านสามเก้าเก้า
ไม่ต้องงกนะไม่ต้องงกนะ
ฟิตฟิตฟิตไปสะพานสั้นด่วนเลย
ได้พี่
อยู่กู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 
หลุดผมหลุดผมมาแล้วมันไม่สนใจผมเลย
เข้าเข้าโอ่งสุดเดิมสุดสุดเดิมได้นะสุดเดิมได้นะ
โอ้มุดออกแล้วมุดออกแล้วมุดออกแล้ว
ก็บอดไปก่อนนะน้อง
สวยเพื่อนสวย โอ้โห
ไม่ได้ปั่นเลยให้ผมไปเอายาตรงกลางนะ
ฟิตฟิตฟิตเอ้ยไม่ใช่เวฟเวฟรอรอรอแถวนั้นเวฟ
เว็บเว็บ เฮ้ยยังยัง
เวฟรอแถวนั้นมันมันอยู่แถวนี้เว้ยเดี๋ยวพี่เอายาไปให้น้อง
วนกูวนอยู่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 
ผมอยู่สะพานสั้นผมอยู่สะพานสั้น
นี่แล้วไง
ไอโชคเล่นลากไปดิเดี๋ยวกูเอายาไปให้เวฟเวฟรอนั่นแหละ
ลากลากอยู่ลากอยู่กูอยู่บ้านในอยู่กลางอยู่กลาง
มากูมากูมากู
อันนี้ละ
กูเดี๋ยวกูลากออกกูลากออกไม่เป็นไรกูลากออก
ไปสะพานไปสะพานสั้นไปสะพานสั้นเครื่องเครื่องเครื่อง
เวฟ
โอ้ยเชี่ย
เวฟมานี่น้อง
พี่พูดคำว่าเครื่องนี้คือไอ้นี้เลยนะโอเคปะ
ผมนี่
เวฟเวฟมานี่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 วิ่งตรงมาวิ่งตรงมายาวๆเลยเนี่ยตรงต้นไทรต้นไทร
เปิดเกาะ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 
เอายาไป
ตู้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  ไปบ้านสามบ้านสามไปไปทำไมล่ะครับ
แล้วเวฟหาหาพยายามปั่นให้ได้เลยนะ
อ่า
โอ้ยโอ้
ปั่นให้เสร็จ
อ่ะโดนไฟ
ย
โอเคโอเค
อาเจอผม
บอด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 
เฮ้ยเล่นได้อยู่เล่นได้อยู่เราเล่นได้อยู่นะฟังนะ
ติดเปอร์ว่ะ
ใจเย็นไม่
เครื่อง
ปั่น
ต้องรีบ
เครื่องอีกเครื่องอยู่เนี่ยทูบอยู่นี่ทูบอยู่นี่
เครื่องนี้นะ
สวย
เฮ้ยเสร็จแล้วเหรอ
เสร็จแล้ว งั้นไปไปหาเครื่องใหม่เลยไป
เรารอติดเครื่องใหม่เลยเรารอติดเครื่องใหม่เลยเพราะเครื่องนี้เขาจะโซนเว้ยเขาจะโซนเครื่องเขาเล่นโซนเครื่องนะอย่างนี้เข้าแก๊ปเรานะ
เอาโซนเขาจะเขาโชว์สะพานสั้นเอาโซนสะพานสั้น
เอ้ยงั้น ไอเหลือตะปูเหลือตะปูเครื่องสาราเหลือตะปู
เราไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
เจอกล่องแล้วเจอกล่องแล้ว
เราต้องติดได้ได้เราต้องติดได้
ของทองโอเค
เฮ้ยกูมี stamina อยู่ตรงกลางนะ
ไปไป
N N N กูผิด
มาศาลาเลยพี่
ผีอยู่ไหนตอนนี้
ผีผีอยู่บ้านสามก็บอดไปก่อนนะน้อง
โอเคสวยกูปั่นกูปั่นกูปั่นสะพานสั้นมาสะพานสั้นแล้วบอก
โอเครู้เรื่องรู้เรื่องถ้าถ้ากูพูดคำว่าเครื่องนี้คือมันไปนะโอเคปะ
โอเค
อยู่กู
มึงพูดชื่อกูก็ได้
อยู่บ้านสามอยู่กู อ่ะก็เข้าตู้ไปก่อนนะน้อง
เอาตะปูไม่ให้นะ
โอเคพี่
วู้ฮู้ อ่ะบอดไปก่อนน้องถ่ายรูปส่งให้ผู้ปกครอง
ห้าสิบแล้วนะเครื่องกู
กลับปะเนี่ยดูทองกลับ
พี่พี่เวฟถึงยัง
อ่ะอ่ะใส่กูอ่ะใส่กูตรงกลางตรงกลางตรงกลาง
กำลังไปกำลังไป
ยังก่อนน้อง น้อง
อย่าอย่าลากมาสะพานสั้นนะ
ไม่ลากไม่ลากไม่ลาก มุดโอ่งมุดโอ่งกูอยู่โอ่ง
กลางไม่โดน
นิ้ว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 
โดนหนึ่งที
ไม่เป็นไรเดี๋ยวกูสวดซ้ำ
หกหกสิบเปอร์นะไล่กูนะไล่กู
โอเคจุกเด็กได้นะเว้ยตรงกลางมีเอ็นอยู่ไม่ได้ใช้เลย
กูจุกเด็กกูโดดจุกเด็กกูโดดจุกเด็ก
แต่ประตูก็ยังไม่ได้ใช้นะเว้ยใช้แต่ตู้
สวดสองนะสวดสองนะ
สวนเลยสวนเลย
เจ็ดสิบเจ็ดสิบ
กูกูไปหาของนะจังหวะเนี้ย กูเจ็บ
โยกูโยกู
โอเค
โอ้ยโดนหนึ่งที
เฮ้ยถ้าอย่างนี้เราสวดได้นะเว้ยสองคนนะสวดเลยสวดเลยโชคมึงต้องเล่นก่อนนะกูหาของก่อน
ประตู
สี่สิบแล้ว
ประตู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 
สวยน้อง
ประตูประตูประตู
โชคบ้านไอมีเอ็น
ยังก่อน
ดูถ้าเบลตัวนี้จะฆ่าได้นะ
ก็บอดไปก่อนน้อง
บ้านไอมีเอ็นเฮ้ยกูสวดสามดีกว่าตรงนี้มันไม่มีกล่องอะไรแล้วอะ
รู้เรื่อง
กูสวดสาม
บอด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 
เจ็ดสิบพี่เจ็ดสิบเจ็ดสิบ
สวดสามแล้วกูสวดสามเลยกูสวดสามเลยอย่างเงี้ย
หลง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  เข้าโอ่งกูเข้าโอ่ง ทิ้งกูทิ้งกู
เราต้องฆ่าให้ได้นะเว้ย
ไอ้อยู่อยู่กลางอยู่กลาง
สวดได้สวดได้อย่างงี้สวดได้เสร็จเสร็จนะเสร็จนะโชค
เสร็จนะผมเสร็จนะเสร็จนะ
ก็บอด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 
เสร็จสวย ฆ่าต้องฆ่าได้นะ
ประคำสามเนี่ยวะ
ขอประคำ
ต้องฆ่าได้นะ
คำสาม พี่เอาไปพี่เอาไป
แต่
ผมขอประคำขอประคำ
โดนโดนน้ำมนต์สอง
เออ ฆ่าไม่ได้ก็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 ออกนะแค่นั้นเลย
โอ้
เดี๋ยวผมเปิดประตูเก้าเก้างั้นอะ
โอเคโอเครอไม่ฟิตรอเปิดก็ได้รอให้มันเกิดก่อนเฮ้ยอยู่กูอยู่กูอยู่สวยน้อง
อยู่มันอยู่สะพานสั้นมันอยู่สะพานสั้น กูมีกล้องกูมีกล้องตรงกลาง
ไม่ไม่ไม่มาไม่มากูกูกู
ไปไปศาลาแล้ว
เจอยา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 
เปิดของ เดี๋ยวกูหาของก่อน
ศาลา
ยาอยู่ตรงกลางอันนึง
อยู่นี่
หาของก่อนหาของ
วิ่งมาวิ่งมาตรงกลางได้ป่ะบ้านไออ่ะคือบ้านไอเดี๋ยวพี่รอ
เฮ้ยกูกูเจอไม้เลี้ยวกูเจอไม้เลี้ยว
กำลังไปบ้านไอไปบ้านไอไปบ้านไอ
ไอ้โชคไอ้โชคไม้เลี้ยวกูเจอไม้เลี้ยวน้อง
โอ้ยก็ถ่ายส่งให้ผู้ปกครองไปก่อน
เอาถ่ายส่งผู้ปกครองไปก่อนไม่รอไม้เลี้ยวเลยนะไม่รอไม้เลี้ยวเลยนะ
เออไม่รอแล้วไอ้เหี้ยทำร้ายร่างกายเด็กไม่ชอบ
โดนสามโดนสามทีโดนสามที
เฮ้ยลงลงลงไปข้างล่างแล้ว
โดนสามที
ลงไปข้างล่างแล้วลงอยู่นี่อยู่นี่ เฮ้ยลงน้ำนะลงน้ำฟังกูลงน้ำลงน้ำไปแล้วเปิดของก่อน
โดนไปโดนไปสามทีนะ
เออ
เปิดของก่อนลงน้ำเขา
เปิดนี่ประคำประคำประคำ
มีเวลาเยอะมีเวลาเยอะสองนาทีสองนาที
เขาไม่อยากให้เราฆ่านะเว้ยเขาไม่อยากให้เราฆ่า ใจเย็นเล่นใจเย็นหาของก่อน
โดนประคำผมไปสามที
เหลือสิบสองนาทีไม่ต้องรีบ
ไปเปิดประตูเก้าเก้าเผื่อไว้ก่อนก็ได้นะ
ใจเย็น เออเปิดกับกูเก้าเก้าไว้ก่อน
เก้าเก้าสองบานแล้ว
มันลงน้ำมันลงน้ำนะ
สองบานสองบาน
หาของเล่นเรา ถ้าเราฆ่าได้เราสวยมากแบงค์เล่นง่ายเลย กูพันพวกเศษสินไว้ก่อนเอาแต้ม
เวลาเหลือเฟือพี่โคตรเชล เก้าเก้าสองบานแล้วนะประตูอะ
ว้ามาหากู อยู่กูอยู่กูอยู่กู บ้านนี้กำลังล่ากมากลางนะกำลังล่ากมากลางนะ
สวยผม
อ๋อ
ผมกำลังไปกลาง
มี
กูเข้าโอ่งได้นะเว้ย
แซ่อยู่สามอันเลยอะ
ไม่มาเว้ยไม่มาไม่มา
มีผีนี่ผีนี่ กูมีกล้องกูมีกล้อง
นี่นี่ประคำมาช่วยต่อย
ประคำอยู่โอ่งอันนึงแล้วก็สายสิญจน์
ไปไหนแล้ววะ ไล่กูไม่สุดว่ะ
พันให้หน่อยดิ
ไม่รู้ไปไหนนะ อยู่ล่างอยู่ล่างอยู่ล่างนี่อยู่ล่างเห็นแล้วรออยู่ข้างล่างเลย
เก้าเก้าสามบานพี่
รอรอของแน่นๆก่อนค่อยลงนะเว้ยอย่ารีบลงอย่ารีบลง มาเดี๋ยวพี่เปิดให้อยู่นี่
มันอยู่ข้างล่างอยู่น้ำเหรอ
ใช่ใช่อยู่น้ำอยู่น้ำเลยรอของแน่นๆค่อยลงเว้ย
ใช่
ฟาร์มของแน่นๆ
ประคำสามประคำสาม
ให้เวฟ
เวฟเวฟ
เรือมาค้ำเรือมาค้ำไปในน้ำทั้งหมดเลยผมไล่เก็บใส่มันเอง
โอ้รู้เรื่องรู้เรื่องรู้เรื่องได้ได้ได้ ต้องต้องแจ๊ะมันหน่อย
ลงยังลงยัง
มันวนมันมันมันวนอยู่
แล้วอย่างเงี้ย ต้องแจ๊ะมันหน่อยแล้วนะ สวย
โดนหนึ่ง
ประคำประคำสามอีกประคำสามอีก
โดนหนึ่ง
อยู่นี่อยู่นี่
เอาไว้พี่แล้วแต่
อยู่นี่อยู่นี่เว็บ เนี่ยเห็นเห็นขาวๆไหม
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ ต่อยหนึ่ง
ดิวเจอกัน
อยู่นี่อยู่นี่ฆ่าได้นะเว้ยตังนี้มันทางตันนะเว้ยข้างในมันเป็นทางตันกูจำได้
เอาดิวไปด้วยดิ
นี่นี่ประคำประคำเว็บเว็บ
บอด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  เปิดเปิดเกาะ
เว็บเว็บพี่ทิ้งประคำไว้ตรงนี้นะเดี๋ยวมาต่อยต่อนะ
เปิดกอว่ะ
โอ้ย
ไอเว็บเว็บมียาเว็บด้านบนมียา
เวฟขึ้นไปก่อนเวฟเวฟขึ้น
สองสาม
สวยสวยน้องอู้
สวยงามทุกคนสวย
ก็มาดิ
เล่น safe กันดีมากเล่น safe กันดีมาก
เอ๊
อู้ ฆ่าได้เว้ย
เล่น safe มากเล่น safe มาก
ฆ่าได้ไม่มีใครตายเลยนะไม่มีใครตายเลยนะ
ไม่มีไม่มีใครตาย
killer ไม่มีแต้ม killer ไม่มีแต้ม
สวยงามสวยงาม
อย่าฟังกูนะอย่าอย่าลืม cap cap ทั้งสองหน้าจอด้วยนะ cap เอ สิบสอง เราไปด้วยอย่าลืม
มี cap อะไร
สวย
เออปักด้วย
บ้างวะ
เรื่องของเราต้องสร้างห้องใช่ไหม
แคปแคปตอนหน้านี้ไปเลย
cap อะไรบ้าง
cap cap หน้านี้แล้วก็แคป
cap หน้าแรก
อ่า
แคปสรุป
แล้วก็
หน้า
คะแนน
หน้าแรกหน้าแรก
สรุปคะแนน
ちちちまちま道のちましちちちまちま君の気持ちまみむめみも雨のち晴れてなんかちょっとファンシー。